สวัสดีครับผมมื้อนี้กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับในสายท้องถิ่นของจังหวัดอุดรธานีนะครับมาแนะนำพี่แนะนำน้องมาแนะนำผู้นิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศและก็ผู้ที่กำลังมาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับ การสะสมวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ตั้งหน้านี่คือ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อสายธมฺมโชโตนะครับ วัดบัวจูมบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งก็เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมในท้องถิ่น ค่อนข้างที่จะแพร่หลายนะครับแต่โดยที่ว่าจำนวนวัตถุมงคลนั้นค่อนข้างที่จะมีหน่อยนะครับพบเจอได้หน่อยโดนๆจะเจอเที่ยครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีประสบการณ์มากมาย เรื่องอยู่ยงคงกระพันถือว่าเป็นเลิศนะครับ ต่างก็เลยได้รับความนิยมจาก นักเรียนในท้องถิ่นนะครับ เอาละครับมากล่าวถึงประวัติของหลวงพ่อขาวๆนะก่อนสิไปเบิ่งวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อสายธมฺมโชโตหรือพระครูอนุรักษ์วิมลคุณนะครับวัดบัวจูมบ้านขาวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ หลวงพ่อสายเกิดในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า อยู่บ้านขาวตำบลบ้านขาวนะครับ ตอนเป็นเด็กหน่อยหลวงปู่ได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนบ้านนาคานะครับจนจบชั้นประถมปีที่สองนะครับหลังจากจบการศึกษาแล้วนะครับ เพิ่นก็ได้ไปซอยบิดามารดาประกอบอาชีพทำนา จนล่วงเลยไป ได้อายุยี่สิบสามปีในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลวงพ่อสายก็ได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดบัวจูมบ้านขาวนะครับ โดยมีหลวงปู่หนูวัดบัวบานนะเป็นพระอุปัชฌาย์แล้วก็พระอาจารย์ท่องสุวรรณสโร วัดบ้านโนนย่างนะครับนะ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ แล้วก็พระอาจารย์ดีเป็นอนุสาวนาจารย์นะ หลังจากได้อุปสมบทแล้วนะครับก็ได้ศึกษาหลักสูตรนักธรรมตรีนะครับแล้วก็ สามารถนะครับ สอบได้นักธรรมตรี ที่วัดหลวงอำเภอเพ็ญนะครับนะ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆของเพิ่นนะครับนะกล่าวถึงหลวงปู่หนูนะครับหลวงปู่หนูเป็น จะบอกว่าไงล่ะเป็น ครูบาอาจารย์อีกรูปหนึ่งนะครับในสายหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงนะครับแล้วก็ หลวงพ่อท่องสุวรรณสโรวัดบ้านโนนย่างคือกันครับก็เป็นอีกลูกศิษย์ลูกหาในสายหลวงพ่อพิบูลคือกันนะครับเป็นสิทธิวิหาริกของหลวงปู่ดีเนาะทั้งหมดนะครับสาย มหานิกายนะครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดบัวจูมนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลบ้านขาวแล้วก็เป็นอุปัชฌาย์ ต่อมานะครับ สองพันห้าร้อยหนึ่ง ครับได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตีนะครับที่พระครูอนุรักษ์วิมลคุณนะ ประกาศแต่งตั้งนะครับตามราชกิจจานุเบกษานะครับสองพันห้าร้อยหนึ่งนะตั้งให้เจ้าอธิการสายบัวจูมเป็นพระครูอนุรักษ์ วิมลคุณนะครับซึ่งในขณะนั้นนะครับจังหวัดอุดรธานีเนี่ยได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ แด่พระสงฆ์นี่สามรูปด้วยกันนะครับคือเจ้าอธิการบุญมีวัดโพธิ์ศรีหรือหลวงปู่บุญวัดบันจิตนะครับเป็นพระครูบุญสิรินธรนะครับ พระปลัดคำศรีวัดศรีนครารามนะครับเป็นพระครูพิสารเลขาการนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสายวัดบัวจุ่มเป็นพระครูอนุรักษ์วิมลคุณนะครับ พระครูอนุรักษ์วิมลคุณสายนะครับได้ถึงแก่มรณภาพ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับสิริ ร่วมอายุได้ ห้าสิบหกปีนะครับ หลวงพ่อสายวัดบ้านขาวเลยนะครับเหมือนเพิ่นเป็นสิทธิวิหาริกหรือเป็นลูกศิษย์ลูกหาในสาย ของหลวงปู่หนูธรรมโชโตแล้วก็ หลวงปู่ดีเนาะวัดมัชฌิมวาสนะครับ ปฐมเจ้าคณะอำเภอแขวงนะครับสำหรับหลวงปู่หนูธรรมโชโตนี่วัดบ้าน วัดบัวบาน บ้านกุศะนี่นะครับ เพิ่นเป็นจะบอกว่าเป็น เจ้าคณะรูปแรกของอำเภอเพ็ญนะครับนะมีพระครูสุวรรณประภาสหลวงพ่อท่องวัดบ้านโนนย่าง เป็นอาจารย์สอนสรรพวิชาต่างๆให้กับหลวงพ่อสายนะครับนอกจากนั้นครับเพิ่นยังได้ไป ศึกษาวิชากับหลวงปู่หลอดวัดหลวงเพ็ญนะครับผู้เป็นพระเถระยุคเก่าของอำเภอเพ็ญนะครับหลวงพ่อสายเป็นสหธรรมมิก ของหลวงปู่ใสวัดโนนสวรรค์นะครับหลวงปู่ท่อนวัดบ้านง่อยนะครับนะซึ่งเป็นเกจิคณาจารย์ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าทั้งสิ้นพลังจิตแบบสุดเข้มขลังเลยนะครับ วัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์ทุกท่านที่ได้กล่าวมาก็ได้รับความนิยมในท้องถิ่นเป็นพอสมควรนะครับ หลวงพ่อสายนะครับ เพิ่นเป็นนักพัฒนานะครับที่ที่ ชาวบ้านตำบลบ้านขาว และใกล้เคียงนะครับให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับต้องบอกว่าเป็นปูชนียบุคคลประจำตำบลบ้านขาวก็ว่าได้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อสายนะครับ มีเพียง เหรียญรุ่นแรกรุ่นเดียวครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่สร้างประสบการณ์มากมายนะครับได้รับความนิยมจากในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและก็ผู้ที่เคารพรักศรัทธาในตัวหลวงปู่รวมไปถึงนักเรียนนักสะสมวัตถุมงคล พระเครื่องท้องถิ่นของจังหวัดอุดรพร้อมนะครับเพราะว่าประสบการณ์นี่มากมายเรื่องมหาอุดคนเก้าพันถือว่าเป็นเลิศนะครับ ปีการจัดสร้างนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อสาย สันนิษฐานว่าคร่าวๆนะจะอยู่ประมาณปีสองพันห้าร้อยนะครับนะอยู่ในปีสองพันห้าร้อยนะครับ ทีนี้เขามาเบิ่งวัตถุมงคลเนาะ วัตถุมงคลหลวงปู่เป็นสิละ นี่ครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของเพิ่นเด้อนะครับยังบ่เจอเกครับยังบ่เจอเกมีเพียงรุ่นแรกรุ่นเดียวที่ท่านหลวงปู่นะครับ เกจิคณาจารย์ของจังหวัดอุดรนะครับหลายรูปนะครับหลายรูปหลายสำนักนะครับมีเพียงเหรียญรุ่นแรกรุ่นเดียวนะครับที่ท่านหลวงปู่นะครับ บ่มีการจัดสร้างเพิ่มเติมนะครับ หลวงปู่สายก็คือหนึ่งในนั้น เอาเบิ่งเหรียญหลวงปู่สายนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงร่มดำนะครับนะเท่าที่เจอคือเป็นทองแดงร่มดำนะ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อสายเครื่ององค์นะครับ ด้านล่างให้เป็นตรงซื้อไทยว่าพระครู อนุรักษ์วิมลคุณนะครับ ข้างบนนี่เป็นอักขระยันต์นะครับที่บรรจุไว้ลงในเหรียญนะครับ เส้นสายรายละเอียดนี่นะครับสวยคมงามนะครับ เป็นเหรียญแกะมือนะครับเป็นเหรียญแกะสดนะครับนะ เส้นสายรายละเอียด มีชัดเจนคมงะคมสวยนะครับนะจีวรก็เป็นริ้วเลยนะครับสายฝนนะครับเส้นสายฝนเกิดจากการขัดแต่งบล็อกนะครับในระหว่างการแกะแม่พิมพ์นะครับ เกิดความสวยงามนะครับลักษณะนี้นะครับบ่มีเกะครับเบิ่งง่ายๆเรียนง่ายๆครับแต่ภาพสวยๆหายากครับ แค่สภาพนี้ก็ถือว่าหายากแล้วครับเท่าซุมือนี่นะ ตะกี้ก็ เหรียญหลวงพ่อสายก็เป็นค่อนข้างว่าที่เป็นที่หวงแหนนะครับของ คนนิยมสะสมของคนเก็บรักษานะครับ แต่ซุมือนี้โลกมันกว้างไกลนะครับโลกออนไลน์มีเพิ่มขึ้น คนเหรียญพระมีมากมายนะครับนะต่างคนต่างสอแสวงหา วัตถุมงคลของแต่ละท้องถิ่นเพื่อออกมาแบ่งปัน ความศรัทธาให้กันและกันนะครับก็เลย เจอบ้างนะครับแต่บ่ได้เจอบ่อยนะครับเจอบ้างแต่บ่ได้เจอบ่อยนะครับ เอาด้านหลังครับด้านหลัง อ่าด้านหลังก็สิเป็นอักขระยันต์นะครับนะโมพุทธายะเป็นยันต์พระเจ้าหาพระองค์ในแบบของรูป พุทธซ้อนนะครับ อ่าด้านบนก็จะเป็น อ่านว่างใดอันนี้ตัวพระเนาะ อันนี้ตัวพระนะครับ พระสอเสือนะครับ ตัวอี อันนี้ตีบ่ฮืออีนี่ผมอ่านบ่ฮู้เรื่องผมบ่ค่อยเก่ง อ่าด้านหลังที่ประมาณนี้เรียบๆบ่มีหยังมากมายครับนะ เหรียญจะมีเส้นสายฝนนะครับนี่มาเป็นเส้นเสียนไล่แนวตั้งนะครับเกิดจากการคัดแต่งบล็อกครับนะ เอาเบิ่งตัวตัดเบิ่งตัวตัดนี่ก็ มันบ่มีเกรดนะแต่เฮาก็เบิ่งไว้ซั่นล่ะเพื่อมื้อหน้ามีนะครับใต้ข้อห่วงนะครับหน้าเหรียญนะครับพลิกมาใต้ข้อห่วง อ่าเห็นบ่เนี่ย มีสองขีดใหญ่ๆเลยนะครับ ส่วนหน้าเหรียญนี่นะครับอ่าก็สิมีรอยย่นตรงขอบด้านบนนะครับแล้วก็มีเส้นวงเดือนนะครับ ที่ตรงนี้เหนือศีรษะหลวงปู่นะครับนะ เส้นอ่าจีวรนะครับเส้นคล้องจีวรนะครับขอบจีวรจะ คมชัดนะครับ จะเห็นมาเด้งเด้งใส่สายตาเฮาเลยนะครับคมชัดชัดเจนนะครับ หน้าตาจังซี่ละ ถ้าตรงเบิ่งครับเหรียญนี่มันจะมีเหรียญยังบ่มีเกรดแต่มันจะมีการแบบว่าเอาไว้ล่มดำไม้นะครับแต่งผิวมาให้เกิดความสวยงามนะเพื่อมาขายบางคนก็บ่ฮู้แต่บางคนแบบซื้อด้วยความศรัทธาก็บ่ได้สนใจว่าเหรียญสิ อ่าล่างสิทำผิวมาหยังก็สร้างแต่ในหมู่นักสะสมนะครับ ในหมู่ผู้นิยมสะสมวัตถุมงคลหรือ ของเก่าอย่างต่างๆเนี่ยเขาเน้นผิวเดิมนะครับเขาเน้นผิวเดิมสภาพเดิมนะ แม่นสีซึกสีหยังก็เน้นสภาพเดิมนะเหรียญจะต้องบ่ล้างครับนะถ้าบ่มีสนิมเขียวขึ้นเหรียญจะต้องบ่ล้างนะครับ ล้างก็ต้องล้างให้เป็นคนล้างว่าเป็นไอ้ล้างทั้งเหรียญนะครับ มันเกิดความเสียหายนะครับทั้งด้านราคาค่านิยมนะครับ บางคนเขาก็บ่เล่นเลยนะ นะครับตัวตัดเบิ้งไปแล้วเนาะตัวตัดตรงนี้อย่าลืมนะครับนี่ ตรงใต้ข้อเหรียญนี่แหละเห็นว่านี่ เหรียญบ่มีเกครับ ส่วนฝั่งนี้ นี่บ่นี่ รอยตัดมันจะเว้าตรงขอบเหรียญครับเว้าลงไปนะครับ เห็นบ่นี่มันบ่ได้ตัดถึงไอ้ ขอบพิมพ์เหรียญที่กำหนดไว้ครับแต่จะมีต่อตัดขยื่นออกไปเป็นขอบเว้าครับ ใบมีดค่อนข้างคมนะครับเหรียญแบบนี้นะครับลักษณะการตัดแบบนี้นะครับเรียกว่าตัดสุดใบมีดนะครับ ซึ่งใบมีดจะมีความคมสูง ใบมีดจะต้องมีความคมสูงนะครับ โลหะจะต้องบ่แข็งเกินไปนะครับ ถึงได้เฮ็ดให้ใบมีดตัดสุดแบบนี้นะครับ เอาละครับ อีกหม่องนึงแล้วนี่ จะไว้มานี่ นะครับ เอาก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งครับที่นำมาแนะนำนะครับให้ผู้นิยมสะสมพระเครื่องท้องถิ่นว่าว่าจะเป็นไว้แลกเปลี่ยนซื้อขายหรือว่าจะ เก็บไว้บูชาของดีๆนะครับ ของจังหวัดอุดรยังมีอีกหลายครับที่อยากจะมาแนะนำมาเสนอ นะครับนะ หลายคน บางอย่างนะครับ สะสมไปแล้วนะครับ ก็สะสมด้วยแบบว่าเป็นแฟชั่นเนาะ บางคนก็ว่าเป็นแฟชั่นบางคนก็ด้วยความศรัทธาแบบใจจริงนะครับ ก็แล้วแต่ทั้งไผทั้งมันก็บ่ว่ากัน นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ได้รับความนิยมต้องบอกว่าเป็นพระ ระดับกลางๆครับอยู่หลักพันนะครับอยู่หลักพันต้นๆระดับกลางๆนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ จำนวนการจัดสร้างบ่ทราบว่าจัดสร้างเท่าใดกี่เหรียญมีกี่เนื้อนะครับเท่าที่พบเจอคือเนื้อทองแดงรมดำอย่างเดียวนะครับ กะการสันนิษฐานของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับของแต่ละสำนักเขาก็เบิ่งจากท้องถิ่นเอานะครับว่า พระ ระดับนี้นะครับพระระดับนี้อยู่ในท้องถิ่นแบบนี้ เนื้อหาการสะสมเนี่ยสิมีเนื้อหาอย่างแน่เขาก็ต้องอ้างอิงจากพื้นที่พร้อมนะครับนะบ่แม่นว่า พระอยู่ในป่าในเขามีฮอดเนื้อทองคำนะมันบ่แม่นพระภาคกลางนะครับ พระอีสานบางอย่างเนี่ยก็แค่รูปลักษณ์ของเหรียญอาจจะบ่สวยงามนะครับ ในในบางสำนักนะรูปเหรียญอาจจะบ่สวยงามเพื่อสร้างมาให้ทำบุญบูชาหรือไปแจกคนที่มี ความศรัทธาเลื่อมใสนะครับทุนทรัพย์ในการจัดสร้างอาจจะบ่ได้มีอย่างมากมายเพื่อที่จะสร้างเป็นเนื้อพิเศษเนื้อนั้นเนื้อนี้นะครับ ยิ่งเป็นพระท้องถิ่นแบบนี้นะครับ สร้างปีลึกๆนะครับแบบนี้นี่ เนื้อพิเศษบ่ต้องไปถามหาครับ ในป่าในดงเนาะเฮาก็สันนิษฐานจากแบบนี้เอานะครับ อันนี้คือวัตถุมงคลดีๆที่อยากมาแนะนำ นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเมื่อหน้านะครับถ้าบ่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จะทำคลิปไปเด้อครับเด้อเมื่อหน้าจะได้เอาวัตถุมงคลดีๆของท้องถิ่นบ้านเฮา มา แนะนำกันนะครับเพื่อผู้ใดมีทั้งหิ่งทั้งมันนะครับจะได้บ่พลาดของดีๆมาขึ้นข้อกันนะครับ อ่าถ้ามีข้อความหยังอ่าที่อยากสอบถามนะครับ ที่อยากสอบถามก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเด้อ มื้อนี้ก็มี สิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ